สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอ ซี ก็ต้องมาทำคลิปขอโทษลูกค้าท่านหนึ่งนะครับทาง ไลน์ แอดนะครับซึ่ง add ไลน์แล้วส่งพระมาให้ดูผมก็บอกว่าให้เอาตัวจริงมาดูที่ร้านซึ่งผมก็ไม่ได้รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเผอิญเมื่อวานเนี่ยหน้าร้านมันค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็น้องมาเนี่ยผมก็ดูให้ก่อนว่าพระแค่องค์เดียวใช่ไหมฮะพอผมดูเสร็จปุ๊บผมก็บอกว่าไม่แท้นะครับแต่เผอิญติดลูกค้าหน้าร้านเราไม่ได้มีเวลาเล่นกับน้องเขา ก็ ไม่ได้คิดอะไรผ่านไปแล้วนะครับเผอิญเมื่อวานเข้าบ้านไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดไลน์เพราะผมกลับบ้านผมต้องไปดูไลน์ทุกวันนะครับน้องก็ส่งมาว่าพี่ไก่ครับผมคนที่เอาพาไปให้ดูเมื่อกี้ไม่ได้คุยกับพี่เลยลูกค้าเยอะ แต่มาตั้งไกลตัดจบเลยนะครับ คิดว่าพี่จะเห็นพี่ทำคลิปพระไม่แท้แต่มีรางวัลปลอบใจสักหน่อย หมดกำลังใจเลยนะครับ ตั้งใจมา แต่คุยสามคำ Fc ผิดหวังนี่นะ Fc ผิดหวังนะครับนะครับ แล้วคราวนี้หมดกำลังใจเลยเขาทิ้งท้ายไว้นะครับหมดกำลังใจเลย ผมอะพอเห็นปุ๊บนะครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่ดีรู้สึกไม่ดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็น Fc เราแล้วก็ ติดตามเรา รู้ว่าติดตามแต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับแต่น้องเนี่ยมาไกลจากบุรีรัมย์ นะครับซึ่งเขาคงถึงบ้านนะครับประมาณสักทุ่มนึงหรือไงนี่แหละแล้วเขาก็เลยไลน์มาหาเรานะครับผมก็ต้องมาขอโทษตรงนี้ด้วยแต่ นะครับผมก็บอกน้องไปว่านะครับ ขอโทษด้วยพอดีลูกค้าพี่เยอะนะครับไม่เป็นไรนะครับว่างยังไงแวะมาพี่แล้วกันขออนุญาตสอบถามนะครับ เราอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับขอโทษด้วยไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะไม่สนใจลูกค้านะครับช่วงชุลมุนหน้าร้านนะครับขอขอที่อยู่หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ส่งของขวัญปลอบใจไปให้ น้องบอกอยู่บุรีรัมย์โอ้โหรู้สึกเสียใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็เลย มีค่าเดินทางของน้องเขาก็เลยให้น้องเขาส่งเลขบัญชีก็โอนให้เขาไปห้าร้อยบาทนะครับเป็นค่ารถแล้วก็วันนี้เมื่อเช้าก็เลยส่ง ของรางวัลปลอบใจไว้เขานะครับถึงหน้าบ้านแหละน่าจะส่งวันนี้น่าจะถึงอีกสักพรุ่งนี้นะครับบุรีรัมย์ ก็ต้องขออภัยด้วยทุกนะ Fc ทุกท่านที่เข้ามาหน้าร้านบางทีอาจจะยุ่งอาจจะได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างก็ต้องขออภัยแต่ไม่มีเจตนาที่ไม่สนใจลูกค้านะเพราะผมบอกลูกค้าทุกคนอยู่แล้วว่าจะได้ซื้อหรือไม่ได้ซื้อจะเป็นพระหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่นมีค่าเท่ากันนะครับผมดูแลให้เท่าๆกันแต่บางครั้งเนี่ยลูกค้าหน้าร้านมันเยอะก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องขออภัยน้อง Fc ที่มาจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับไม่มีเจตนาจริงๆนะครับแต่พี่ส่งของขวัญรางวัลปลอบใจไปให้แล้วนะครับ ยังไงก็ขออภัยนะที่นี้ทำคลิปปลอบใจมาให้เลยนะครับยังไงพี่ดูแล Fc ทุกท่านเหมือนเหมือนกันเท่าๆกันนะครับถือว่าเป็น Fc บางคนมาน้อยมามากมาเยอะไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ถ้าดูได้ดูให้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายมีค่ารถกลับไปให้หรืออาจจะมีพระเครื่องที่เป็นพระแท้เพราะบางท่านเนี่ยมาไม่มีพระแท้สักองค์เลยนี่ครับก็มี เป็นพระแท้กลับไปให้บ้างเอาไว้ให้ใช้ติดตัวใช้พุทธคุณ อาจจะมีค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นให้บ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้เยอะหรืออาจจะไม่ใช่ทุกเคสนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งมาเพื่อ Fc ทุกท่านได้ทราบกันส่วนวันนี้ผมไก่ sc ก็ต้องฝาก Fc ทุกท่านติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นคลิปในทาง YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ Facebook นะครับร้านนะครับก็อยู่ที่ห้าง sc Plaza สายใต้เซ็นเตอร์นะครับมาได้ตลอดอยู่ทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงช่วงเย็นๆของทุกวันหรือถ้าเกิดมีเคสพิเศษ ไลน์ แอดเข้าไม่ได้ส่งแล้วไม่ได้ดูเบอร์โทรศัพท์มีนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สาม โทรได้เลยนะครับโทรได้เลยเดี๋ยวเป็นกรณีพิเศษให้นะครับวันนี้ก็ฝาก Fc ทุกท่านด้วยยังไงถ้าไม่ดีอะไรหรือคำพูดใดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ